นี่นะครับอันนี้ข้าวสุดฮะ
ได้
ไหน
นี่
ทาซานโอ้โห ทาซานพี่โยม
โอ้โห
โอ้โหกว่าจะมาได้
มันมาได้กินเลยอะ
อืม
ยักบันเนี่ย
เนี่ยตอนนี้เราต้มมาม่าเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับทาซานหายไปไหนมานานมาก หายไปไหนมานานมากพี่แฟรงค์กำลังต้มมาม่าเนี่ย
พี่ ทีนี้นะเอาดิ
ทาซานเพิ่งลงมา จะหกโมงแล้วเนี่ย ทาซานเป็นไงบ้าง ไข่ โยมกินไข่
อืม
อร่อยมากครับ
อร่อยไหม
อร่อยนะ
อืม โอ้โห โอ้ร้อน พวกเราอะ
อ๋ออร่อยไหม
อร่อยครับ
คือหมู
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะทุกคนใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็เนื่องจากว่าวันสองวันมานี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับก็เลยไม่ได้มาที่ตรงนี้ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นที่ที่ผมเนี่ยมาหาน้องทาซานกับพี่โยมบ่อยมาก แล้ววันนี้เนี่ยผมมีแผนที่จะมาทำกับข้าวหุงข้าวกับน้องทาซานกับพี่โยมนะครับเพราะว่าเรามาหลายคลิปเนี่ยเราไม่ค่อยได้ทานข้าวร่วมกันสักเท่าไหร่นะในป่านะแต่คลิปเนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่สองในการเพราะมีปีที่แล้วผมเคยทำกับข้าวให้กินครั้งหนึ่งนะแต่ตอนนั้นมันมืดแล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาทำกับข้าวเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยผมได้ อุ้ย เอาหม้อเอาอะไรเครื่องปรุงอยู่ในนี้แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมากินแกงพื้นบ้านนะทุกคนไม่รู้ว่าจะเตรียมอะไรมาก็มีไข่มีปลากระป๋อง มีมาม่าพื้นๆนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปทำกับข้าวกินกันเพราะว่าในป่าเนี่ยเรากินยังไงมันก็อร่อยแต่ที่สำคัญประเด็นวันนี้เนี่ยเราจะนั่งกินในห้วยเลยนะในลำธารเลยเราแต่เราไม่รู้ว่าน้ำจะขึ้นเยอะแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปหาพี่ยมกับน้องทาซานนะโอเคไหมทุกคนโอเคนะทุกคนวันนี้เนี่ยน้องแฟรงค์ไม่ได้มาคนเดียวนะครับน้องแฟรงค์มากับน้องใหม่ด้วย นี่นะครับ
ครับสวัสดีนะครับผม
ก็ทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกันไว้นะแล้วก็กดเขียนว่าทั้งหมดนะทุกคนรับการแจ้งเตือนนะเพราะว่าพอเวลาผมลงคลิปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนหรือว่าเด้งไปหาพี่ๆทุกคนนะจะได้ดูคลิปก่อนใครๆนะโอเคเดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปให้บ่อยมากแล้วก็อาจจะลงคลิปเดือนหนึ่งอาจจะลงเยอะหน่อยนะช่วงนี้เดี๋ยวผมจะขยันถ่ายคลิปถ้าฝนไม่ตกนะโอเคนะทุกคนก็ถ้ายังไงก็ไม่อยากจะพูดมากทำเพลงนะเพราะว่ามันเริ่มจะมืดหรือว่าจะเย็นขึ้นทุกทีแล้วโอเคน้องใหม่พร้อมนะ
พร้อมเลย
ถ้าพร้อมเราไปกันดีกว่าทายากันยุงกันยุงเยอะมาก เดี๋ยวตอนนี้ก็ผมกับน้องใหม่ก็ กำลังจะไป หาทาซานกับพี่ยมนะแต่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอเขาลงมาเล่นน้ำหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่จริงๆก็อยากเจอนะเพราะว่าอยากเขาเรียกว่าอะไรอยากกินข้าวอยากอะไรเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตนิดหนึ่งนะคือวันนี้เนี่ยผมว่าผมจะปู ใช้ใบกล้วยดีกว่าน้องใหม่ เดี๋ยวพี่ว่าใช้ใบกล้วยหน่อยนะน้อง อืมเพราะว่าฝนมันตกมันลื่นเนี่ยเห็นปะน้องใหม่ใจเย็นเฮ้ยทางนั้นพี่ลงไม่ได้ พี่ต้องเปลี่ยนทางเอาใบกล้วยใบใบใหญ่ๆหน่อยนะเพราะเราจะปู ปูเราจะอืมเราจะใส่เข้าในนั้นไง
วันนี้ได้ปะ
หาแบบใบมันใหญ่ๆหน่อย คือวันนี้เนี่ย handmade นะผมบอกก่อนเลย handmade handmade ก็คือเราจะใช้มือนะเราจะไม่ใช้ช้อนนะฮะ ในการกินข้าวครั้งนี้นะ นี่เดี๋ยวเราต้องไปเกาะไฟกันอีกทุกคน
ทำทางนี้นะ
ใช่ใช่ทางนี้ นี่เราจะไปเกาะไฟตรงเกาะกลางเลยน้องใหม่
โอเคพี่
ดีไหม
ดีดิ
คือวันนี้ฝนมันตกแล้วมันชื้นเนี่ย คือรอบที่แล้วผมเคยไปหาคนป่าคนนั้นน่ะคือมันจุดไฟติดยากมากวันนี้ผมก็เลยแบบว่ามีอุปกรณ์ในการตัวช่วยนะฮะ ผมก็เลยได้เอาเขาเรียกว่าอะไรนะ คือน้ำมันนี่แหละน้ำมันรถนี่แหละทุกคนมาเป็นเชื้อเพลิงนะเพื่อที่มันจะง่ายแล้วก็เพื่อที่มันจะสะดวกขึ้นไฟมันจะได้ติดไวแล้วก็เราก็จะได้ทานข้าวไวขึ้นนะ เดี๋ยวเราต้องทำเราต้องทอดไข่อีกเนาะ คือตอนนี้ยังไม่เจอทาซานกับพี่ยมนะ เดี๋ยวเราจะเก็บกิ่งไม้พวกเนี้ย ไปทำกับข้าว น้องใหม่ตรงนี้ work ไหมน้อง
ว่าไงพี่ ฮะ
พี่ว่ามาทำตรงนี้ work ไหม
ตรงนี้ได้อยู่
เนี่ยตรง ตรงเนี้ยนะ
เออ
แล้วเองจะเอาใบกล้วยไปไหน มานี่ดิ
ไม่เรียกพี่เอ๊ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเนี้ย เราต้องหา หินก้อนใหญ่ๆอ่ะเพื่อที่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
น้องใหม่
เด็
เดี๋ยวหาหินหาหินก้อนใหญ่ก่อน
ไว้ต้มเนี่ย
ใช่ใช่
เอออยากเอาต้ม
ใช่ใช่เพราะว่ามันต้องหาหินก้อนใหญ่ๆหน่อยไม่งั้นอ่ะ เราจะไอ้นี้ไม่ได้ หาที่ที่มันแบบไม่ค่อยชื้นนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาฟืนอีก อืม
สั่นก้อน
นี่เดี๋ยวเราจะเอาวัสดุออกมา ตอนนี้ยังไม่เจอทาซานกับ พี่ยมนะ เราเราจะพยายามหลีกเลี่ยงโลโก้อะไรตางๆนะ
ลง่มาแล้วพี่
เพราะว่าคลิปมันถูกแบน ไปไหนอ่ะอ๋อไปหาฟืนเหรอ
เออจะบอก
ไม่ โอเค โอเค เดี๋ยววันนี้นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะ ทำได้แค่ หาฟืนไปก่อน เดี๋ยวเราจะ น้องใหม่ก็เดินไปหาฟืนฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมจะลองไปดูทาซานก่อนดีไหมทุกคน ลองไปหาฟืนเล็กๆน้อยๆมาก่อน เดี๋ยวเราลองเดินไปดูทาซานตรงนู้น เผื่อว่า น้องทาซานเนี่ย จะลงมานะ ไม่แน่เขาอาจจะเล่นน้ำอยู่ก็ได้เราก็ไม่รู้แต่มาตรงนี้ไม่เจอ ไม่เจอก็แสดงว่าเขาไม่อยู่ เราก็เลยจะต้องเปลี่ยน ก็เลยไปหาเขาดีกว่า จริงๆฟืนพวกนี้มันก็ใช้ได้นะแต่ผมอยากหาฟืนที่แบบมันใหญ่กว่านี้สักนิดนึง อันนี้เดินไปด้วยถือกล้องไปด้วยบรรยายให้พี่ซีฟังไปด้วยนะ เพราะวันนี้ ผมรู้สึก ดีมาก เราจะใช้ฟืนจากป่านี่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะทุกคนเพราะว่าเรามี มีดอยู่ เดี๋ยวผมจะหาฟืนก่อนนะ จะใช้ฟืนจากพวกนี้ได้หมดเลย แล้วมันชื้นบ่ เหมือนจะชื้นๆนิดๆอ่ะ ชื้นอยู่นะไม่เป็นไร อะไร พี่หาฟืนน้องใหม่มายกฟืนนี่หน่อยเร็ว เดี๋ยวเราต้องใช้ฟืนพวกเนี้ย น้องไม้ น้องไม้ เอาได้ยินตัว เอ้ย มานี่เร็วมาเอาฟืน เดินเตะ เดี๋ยวเอาฟืนพวกนี้ดีกว่า เพราะว่ามันใช้ได้หมดเลยนะ น้องไม้ แล้วนี่เราต้องเอาฟืนอ่ะ
ว่าไปตัด
อืมเราต้องหาฟืนก่อนไม่งั้นอ่ะ เราจะจุดอะไรไม่ติด เราต้องการฟืนแบบ
แห้งอ่ะ
อืมแห้งๆหน่อยเอ้ยกิ่งนี้ได้ป่ะ
นะ
โอ้ยมันติดเถาวัลย์นี่หว่าไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้น้องใหม่
เออ
นี่ไอ้พวกนี้ไป ได้อยู่ มันอาจจะมึนๆหัวนิดนึงนะเพราะว่าตอนเนี้ยผมเนี่ยกำลังหาฟืนอยู่โอเคทุกคนอย่างนี้เดี๋ยวผมปิด คลิปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีละช็อตๆเพราะว่า มันต้องหาฟืนนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ทุกคนครับจากที่รอน้องทาซานกับพี่โยมเนี่ยนานแสนนานน้องใหม่เองว่ามาไหม
ว่านายหมาได้ได้กินนี่
เองว่ามาไหม คือผมกับน้องใหม่เนี่ยมารอตั้งแต่ห้าโมงตอนนี้เนี่ยหกโมงแล้วนะ ยังไม่มีวี่แววที่จะมาเลยนะทุกคน เงียบกริบเลยอ่ะ คือผมกับน้องใหม่เนี่ยได้หุงข้าวทอดไข่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ตั้งนานแล้วนะพี่นนท์แล้วก็เป็น แล้วก็เหมือนฝนจะมาด้วยตอนนี้โอ้โห
โอ้โหส่วนมา
จบเลย จบเลย นี่ ตอนนี้ผมได้หุงข้าวทอดไข่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูทุกคนฝนมา บรรยากาศก็สวยนะทุกคนยามเย็นอย่างนี้ เนี่ยนะครับอันนี้ข้าวสุดฮะ
ได้
นาย
นี่
ทาซานโอ้โห ทาซานพี่โยม
โอ้โห
โอ้โหกว่าจะมาได้
มันเอาได้กินเลยอะ
อืม
นักบันเนี่ย
เนี่ยตอนนี้เราต้มมาม่าเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับทาซานหายไปไหนมานานมาก หายไปไหนมานานมากพี่แฟรงค์กำลังต้มมาม่าเนี่ย
กิน กินนิดเอาดิ
ทาซานเพิ่งลงมา จะหกโมงแล้วเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมจะขอทำอะไรให้เสร็จสับก่อน เพราะว่าตอนนี้เสร็จแล้วข้าวแล้วก็ปลากระป๋อง
อันนี้เก็บ
เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ดูตรงนี้เลยนะเอาแบบยาวๆเลยนะทุกคน นี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะมานั่งทานข้าวกันนะฮะรอมาม่าเสร็จเป็นที่ เรียบร้อยก็เราก็จะกินข้าวกันละ
น่าจะมีเลยนะ อย่ามองเห็นกันเลย
เป็นไงพี่โยม สบายดีไหม ทานสบายดีไหม
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้กินข้าวกับพี่แฟงนะ
โยมจะพูดกิน
พี่โยมรอก่อนรอก่อน พี่โยมรอก่อนกินพร้อมกัน ทานเป็นไงบ้างฝนตก
แล้วก็ทำไงอ่ะ
ไอขึ้นไฟ
อืม
ไหนพี่โยมลองลอง ยังยังยัง
เอาพี่ยมใจ โอ้
ก็ทุกคนนะตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกตกแบบ โปรยๆนะ ไม่ได้ตกหนักนะ โอ้โหกว่าน้องทาซานกับพี่ยมจะมาก็ หกโมงแล้วอ่ะ จะมืดแล้วด้วยผมหุงข้าวทอดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เหลือแค่มาม่านะทุกคน เสร็จแล้วก็เราก็จะทานข้าวพร้อมกันเลย คือฝนมันตกเนี่ยมันก่อไฟยากมาก พี่โยม
เฮ้ย
ทุกคนดูพี่โยมดิคือพี่โยมเนี่ยซนนะเขาเอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาน้ำมัน รถเนี่ยมาจุดมาเทใส่มือ พี่โยมอย่าไปหาเล่นอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวมันไหม้ตัว ผมก็เลยต้องเอาน้ำมัน รถเนี่ยแบบเขาเรียกว่าอะไรมาเป็นเครื่องทุ่นนะ เพื่อที่ก่อไฟง่ายขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะเพราะว่า คือฟืนเนี่ยมันชื้น ชื้นมากเลยฮะทุกคนคลิปนี้ ฝนก็เริ่มตกมาเรื่อยๆก็ ใกล้มืดด้วย คลิปนี้เราก็จะถ่ายดูแบบนี้ยาวๆเลยนะ นี่ดูพี่ยมดูพี่ยมดูพี่ยม ใกล้แล้วนะฮะ ทาซาน เป็นไงบ้างฝนตกสองสามวันวันนี้
ทั้งวันเลยครับ
เปียกทั้งวันเลยครับ น้องน้องทาซานก็บอกว่าเปียกทั้งวันเลย
เพิ่งจะได้ลงมาเล่นนะ
อ๋อเพิ่งจะได้ลงมาเล่นน้ำอืมแล้วพ่อเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า
วันนี้ฝนตกทั้งวันลงมาเล่นไม่ได้ครับ
โอเค ทาซานกลับพม่าเมื่อไหร่
อะไรครับ
ทาซานกลับพม่าเมื่อไหร่
พี่ต้องวันนะผม
อีกสองวัน
ครับ
โอเค น้องทาซานบอกว่าเดี๋ยวน้องทาซานจะกลับพม่าอีกสองวัน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะกลับแล้ว
อ๋ออีกสองวันทาซานก็กลับแล้ว
เดินกันมา นี้นะครับ
นี่ต้องมาพูดใกล้ๆนะเพราะว่าน้ำมันไหลอย่างเงี้ยแบบ พี่ พี เอฟ ซี จะแบบ ฟังไม่ค่อยชัดนะ อันนี้ต้มมาม่าเป็นหม้อสุดท้ายผมกับน้องใหม่รอน้องทาซานกับพี่ยมนานมากหุงข้าวเสร็จทอดไข่เสร็จ ก็เหลือแต่ มาม่านะทุกคน จากสว่างสว่างเลยตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วดูดูพี่ยมดูพี่ยม พี่ยม
เฮ้ยพี่ยม
พี่ยมอย่าไปเล่นแบบนั้นไม่เอา
พี่ชอบเหรอ
พี่ยมชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบไม่เล่นไฟ
ผมไม่เหรอพี่
ดูดูพี่ยม ดูพี่ยมดูพี่ยม ไม่รู้พี่โยมแกเล่นอะไรของแกเนี่ยคลิปจะติดเหลืองหรือเปล่าโอ้
โยม เอ้ย โยมไม่ได้
ผมว่าคลิปผมน่าจะติดเหลืองแน่นอนถ้าพี่โยมเล่นไฟแล้วก็ ไอ้นี่มืออย่างเงี้ย
โอ้โหพี่โยมเนี่ย คนที่บ้าน โอ้ เนี่ยไม่มือ
พี่โยม ดีๆนะเดี๋ยวคลิปผมติดเหลืองพี่โยม พี่โยมแกไม่เข้าใจแล้วว่าคลิปติดเหลืองไม่ติดเหลืองอ่ะเดี๋ยวผมจะถูกแบนนะทุกคนคุยง่ายๆก็คือจะถูกแบนนะ
ผมก็ไม่หรอก
เป็นไงเริ่มเดือดยัง
เรื่องอะไรพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนิดหนึ่ง นี่นะครับ ปลากระป๋องมาม่า เดี๋ยวกำลังทำอยู่แล้วก็ไข่ นี่ตอนนี้ก็
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มเดือดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วไม่ว่าฝนก็เริ่มมาแล้วด้วย
โอ้โห
มาแล้วครับ
แบบนี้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 
นี่น้องใหม่เก็บโลโก้ปลากระป๋องอะไรแบบนี้หน่อยเพราะว่ามันเห็นไม่ได้แต่มันถูกแบน
โอเคครับผม
นี่ทุกคนในกล้องเนี่ยมันสว่างชัดเจนนะแต่ว่า ผมเปิดไฟสูงนะแต่จริงๆแล้วมันเริ่มมืดละเริ่มมืดมากขึ้นมากขึ้นนะฮะ แล้วที่แรกก็พาน้องดอกไม้มาเล่นน้ำกับพี่ทาซานแต่วันนี้น้องดอกไม้ไม่ไม่ได้มานะทุกคน นี่ไฟก็เริ่มลุกเริ่มติดละ คือน้องใหม่วันนี้เราเราจะไม่ใช้ช้อน
โอเค
เราจะใช้มือเลยช้อนนี่คือเอาไว้ตัก
โอเคโอเคโอเคครับผม
กับข้าวอย่างเดียว อันนี้คลิปนี้ถ่ายให้ดูแบบยาวๆเลยนะตอนนี้ เอาแบบยาวๆแบบไม่ต้องตัดต่ออะไรกันเลยอ่ะ
ไม่เยอะพี่
น้องใหม่ใกล้สุกอย่างน้อง
กินได้แล้วพี่
ใกล้เลยใช่ไหม
เนี่ย กินได้แล้วมันเยืดนานแล้ว
เก็บน้ำมันด้วยเก็บน้ำมัน เก็บน้ำมันเก็บอะไรไว้
มันบ่อยเหลือเกิน
น้ำมันพืชอ่ะ เก็บไว้ดีๆบอกพี่โยมอย่าเล่น
มันบ่อยเหลือเกิน
มาพี่
กว่าพี่โยมกับน้องทาซานจะมาก็จะมืดแล้ว อ๋อพี่โยมยกไปแล้วทุกคนพี่โยมน่าจะหิว พี่โยมน่าจะหิว คือน้องใหม่เอาช้อนไป ช้อน แล้วก็มีดพี่แฟงอ่ะมีดพี่แฟงอ่ะคืออย่าเดินข้ามเด็ดขาดอันนี้ข้าวสารเหลือใช่ไหม เองตักมากี่กระป๋องสี่เหรอ
หากระบองนู่น
ห้ากระป๋องโอ้โห อันนี้ก็
นี่ผมรู้ก็เพราะพี่ยมใหญ่
มีดมีดมีดพี่แฟงเก็บดีๆสูงๆนะ
เดี๋ยว
อย่าวางเละละเพราะพี่แฟงห่วง เพราะท่านฤาษีปลุกเสกแค่น้องทาซานพี่โยมไป เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกัน เดี๋ยววันนี้ก็เราใช้มือกันเลยนะส่วนไอเนี้ยเดี๋ยวเราจะตักเอานะฮะทุกคน
มัน
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแบบทีละมุมมุมมุมเอานะ
กินได้เลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่โยม
เอา ร้อนเหรอ
ไม่ได้ก่อนอื่นเนี่ย รู้ป่ะเราต้องให้เจ้าที่เจ้าทางใช่
อ๋อให้เจะที่ทาง
นี่ โยมตักอันนี้หน่อยหนึ่ง
บอก
เอาก็บอก
เดี๋ยวพี่ยัง มามาเลย
มาม่ามาหน่อยหนึ่ง โอเค ก็ ทุกคนครับก่อนอื่นเนี่ยนี่แบบนี้นะเราจะต้องให้เขาเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางในป่านะเจ้าที่เจ้าทางในป่านะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านนะไม่รู้ว่า เราก็ไม่เห็นหรอกแต่เราก็ทำด้วยความเคารพนะครับเรามาใช้สถานที่เขานะครับนี่นะ
อืม
ล้างมือกันยัง
ดังแล้วพี่
ล้างมือยังไป
พี่ยมมือดำ
พี่โยม
อ๋อมือขาว
พี่โยมล้างมือด้วยนะพี่โยม
พี่ยมพี่ยม
ต้องล้างมือด้วยรู้เปล่าถ้าไม่ล้างมือไม่ได้นะไม่สะอาด โอเคตอนนี้ผมจะขอ อนุญาตไปกินข้าวกับน้องทาสานพี่โยมด้วยนะทุกคนโอเค
เอาดีไหม โอเค
อาจารย์ดินบอกนะ
โอเค นี่เลยเราจะราดแบบนี้เลยพี่โยม นี่
มันจะกัน
นำนักนำนี่แล้วกัน
มันดี
นี่ เราจะราดแบบนี้เลย ใช่ นี่ นี่นะ นี่แล้วก็เอาเลย
จัดไป
เอาเลย
อืม อร่อยมากครับ
นี่ทุกคนจะใช้มือแบบนี้เลยนะ
อืม อืม
อืม
อืมนี่จ้า อร่อยใช่ไหมล่ะหมดแล้วกินมือนี้ใหม่อ่ะ
นี่เลยทานไข่ โยมกินไข่ อืม
อร่อยมากครับ
อร่อยไหม
อร่อยนะ
อืม
อืม
โหร้อนจัดประมาณ อืม อืม
เดี๋ยวน้องแฟรงค์จะให้ดูทีละมุมนะทุกคนเดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมไปด้วยนะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราเอามุมนี้ด้วย เพราะว่าจะได้เห็น กันนะฮะ นี่ โยม โอเค
อร่อย อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย พอกินไปเนี่ยอร่อย
อันนี้ตาป่าครับพี่
อร่อย อะไรนะ
อันนี้ตาป่าครับ
ใช่ อร่อยเลยนะ
อืม
อร่อย
เหรอ
อร่อยอร่อยเนาะ
ที่ใส่ไปดู
เนาะ
ไม่ไม่พอแล้วบ้างกินเลย กินอย่างนี้เลย โอ้ ร้อน
ร้อนไหม
อืม
คือแย่งกันกินเนี่ยมันอร่อยมากเลยนะทุกคน
รอลุง
อร่อยจัง
อ่ะ อืม
อร่อยใช่ไหม
นะ
อืม
พี่ยมจะกินในหม้อเหรอโอเค
โอ้ร้อน
อ่ะ
เท่าไหร่วะ อ๋อ
อร่อยไหม
อันนั้นครับ
คือหมู
อืม
อ๋อ
เออ เอาเลย
เออ
<laughs>
แม่ไม่ไหวแล้ว
คือ ตอนนี้ อิ่มกันหมดละ
ไม่ไหวแล้ว
อร่อยมากทุกคนผมบอกให้
เออเฮ้ยใช่ไหม
ดูดูพี่ยม พี่ยมกับ
เออ ขอบใจ
พี่ใหม่ ทาซานอิ่มไหม
อินดับ
อิ่มไหม
อินดับ
กินต่อ
อร่อยไหมทาซาน
อินดับ
กินต่อพี่
อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
โอเค ทาซาน เดี๋ยวพี่แฟรงค์จะสอนนะโอ้โหดูดิ นี่นะบ้านๆทุกคน นี่ดูพี่ยมรีบกินเลยดูพี่ยม
นี่แรงน้ำครับ
ขอบคุณครับ อันนี้อันนี้น้ำทาซานกินก่อนเลย
น้ำตอนที่แจง
พี่แฟรงค์กินน้ำยังไม่ได้ นี่ทาซาน เดี๋ยวพี่แฟรงค์จะบอกทาซานอย่างหนึ่งนะ
ครับแล้วหนึ่ง
พอเวลาเราอะไรเสร็จเนี่ยในป่าเนี่ย หรือสถานที่แบบเนี้ยต่อให้มันจะมีน้ำเนี่ย ล้อมรอบแบบนี้นะฮะเนี่ย ล้อมรอบแบบนี้เลยนะทุกคนเห็นปะ เนี่ย
พี่มาน้ำไหมครับ
แต่เราก็จะต้อง ดับน้ำทุกอ๋อดับไฟทุกครั้งนะ เพราะว่า ทำให้
จะตั้งได้ไฟเลยนะครับ
ไฟเนี่ยไม่ลุกลามโอเค น้องทาซานจะดับไฟดับไฟเลย ดับไฟเลยดับให้สนิท เอาให้มั่นใจว่าคือมันสนิทแล้ว
เดี๋ยวมันจะมีด
ยังไม่สนิท
ครับ
ดูข้าวเดี๋ยวพวกเราก็หุงหกบ้างอะไรบ้างนะ
อ่า
อร่อยไหมพี่ไม้
อยู่บ้านกินแล้วอร่อยพี่
กินในป่าอร่อยอยู่แล้ว
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านกินเขาไม่ค่อยอร่อยเหมือนไหม
อืมอยู่บ้านกินข้าวไม่อร่อยเพราะพี่แฟงทำไม่อร่อยใช่ไหม
อืม
พี่แฟงทำไม่อร่อยใช่ไหม
อร่อยพี่
อ๋อก็นึกว่าพี่แฟงทำไม่อร่อยเดี๋ยวให้ทำเอง
แต่นี่แต่นี่ไม่ได้บรรยากาศไง
อืมที่ใช่ที่นี่มันได้บรรยากาศแล้วก็บรรยากาศนี่ว่า
อร่อยเลย
ความมืดเนี่ยมาเยือนแล้วละน้องใหม่เอ้ย เราก็จะต้องไปแล้วล่ะ มั่นใจยังทาซาน
มั่นใจแล้วครับ
เดี๋ยววันหลังพี่แฟรงค์จะมาอีกเอาวันนี้ทาซานไม่เล่นน้ำเหรอเล่นไหม
ไม่เย็นเลยครับ
ไม่เล่นละ
เย็นแล้ว
เย็นแล้ว
จะดันจะน้องพี่ยมกินข้าวเสร็จก็
โอเคโอ้โหทุกคนดูพี่ยมดิ
เราจะกลับบ้าน
เขากินยังไม่เสร็จนะผมยอมรับเลยพี่ยม พี่ยมโอ้โหพี่ยม ก็เดี๋ยวโอ้กระเจนโอ้กระเจน โอ้ยพี่ยม ขนาดนี้เลยเหรอพี่โยม พี่โยม เฮ้ยพี่โยม หมดแล้ว โอ้โหทุกคนไหนขอดูหม้อสิ โอ
อืม้
พี่โยม เกลี้ยงเลย ไม่เป็นไรพี่โยมกินได้ผมก็ดีใจ พี่โยมทำอะไรอ่ะโอ้พี่โยมล้างหม้อให้ผมด้วยเหรอขอบคุณครับ พี่โยมน้องทาซาน
ครับ
ที่บนนู้นมีหม้ออย่างถ้าไม่มีพี่แฟงจะให้
พี่เอาเอาหม้อไหมเอาหม้อเพิ่มไหม
เอาหม้อเพิ่มไหม
เราที่บ้านหม้อมันเล็ก
อ่ะเอาไปเลย เอาไป นี่ทาซานเอาอันนี้ไปด้วยพี่แฟงให้งั้นอ่ะ
คือแบบ
เอาเอาน้ำมัน เอาน้ำมันแล้วก็
จาน
น้ำมันแล้วก็จานแล้วก็นี่ด้วยอ่ะ ข้าวนี่ไปด้วย
ว้าว
พี่ให้หมดเลย
พี่ให้หมดเอาไป โอเคนะ
มินให้ไหม
ครับผม
พอมีมีของมาให้
นี่นี่เดี๋ยวอันนี้เราจะขอโทษขออภัย
อืม
น้ำแล้วก็เราจะไปล้างใบกล้วย เราจะล้างกันเลยน้องใหม่อย่าเทบนนี้อย่าเทเข้าบนนี้
เดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวมันจะมีพวกสัตว์มีพิษอะไรแต่ถ้าในน้ำเนี่ยเข้าเนี่ยมันย่อยได้ไงมันสามารถย่อยได้ทุกคน อันนี้เราทำแบบนี้นะ เพื่อไม่ให้แบบ เขาเรียกคนไปป่าเนี่ยข้ามอะไรแบบนี้ ฮะไปแล้วเหรอ
ครับ ครับบ๊ายบาย
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
เชิญ
พี่แป้งสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ยมสวัสดีครับ
พี่แม่สวัสดีครับ
โอเคนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะเช็คความเรียบร้อยให้น้องทาซานกับพี่ยมเดินไปก่อน น้องใหม่พี่รู้สึกยังมีควันอยู่นะ อืม
ผมว่าไม่มีแล้วมั้งพี่
หินร้อนไหม
เพราะไม่เป็นพี่หรอกมั้งเพราะเป็นก้อนหินนี่
โอเค
มันคงมันคงไม่ลาม
พี่ว่าไม่ลามแต่พี่ว่าเอาให้ชัวร์ดีกว่า
ผมว่ากลับดีกว่ามืดแล้ว
รู้ว่ามืดอะแต่พี่ว่าเอาหินพวกเนี้ย โยนในน้ำดีกว่า เพราะว่ามันยังมีความร้อนในตัวไง คือมันไม่มีอะไรแน่นอน
โอ้ร้อนจังวะ
หรือว่าเอานี่นี่น้องใหม่หลบพี่ นี่ เอาน้ำใส่นี้เลยดีกว่า
ผมว่าใช้ขวดน้ำดีกว่ามั้ง
แล้วแต่
เพราะว่าไอ้คิดสิ่ง
นี่พี่ว่าพี่เอามือเนี่ยสาดน้ำไว้กว่านะ
ว่ามีทีเดียวพอ
แค่นี้ก็เปียกหมดแล้ว
มีทีเดียว
เอาแบบให้สนิทใจว่าเราไปแล้วอ่ะ ไฟมันจะไม่ไหม้ เพราะเราต้องมาหาน้องทาซานอีก โอเคน้องใหม่ไปมืดแล้วโอเคทุกคนยังไงคลิปนี้ผมขอตัวลาก่อนนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะวันนี้เอากลับไปแค่มีดเล่มเดียวที่เหลือน่ะเราให้น้องทาซานกับพี่ยมไปหมดเลยนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าน้องใหม่สวัสดีครับพี่
น้ำดำหมด
เอฟ ซี เลย
สวัสดีครับผม
ครับผมเจอกันใหม่ครับ